ในที่สุดวันนี้ของเราก็มาถึง ผมรักคุณมากเลยนะครับ และผมสัญญานะ ว่าผมจะรักคุณตลอดไป
ค่ะ
เอ่อ ผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
รีบกลับมานะคะ
ชม ชมทำแบบนี้หมายความว่าไง คุณทำไมต้องหลอกเอก ชมทิ้งเอกไปแต่งงานกับคนอื่นได้ไง
เอก ชมขอโทษนะ
คุณช่วยพูดอะไร มากกว่าคำว่าขอโทษจะได้ไหม เราสองคนคบกันมาสามปี เรารักกันด้วยดีมาตลอด แต่ชมกลับไปแต่งงานกับผู้ชายคนอื่นที่เพิ่งรู้จักกันไม่กี่เดือนเนี่ยนะ ทำไมอะชม ชมทำแบบนี้ทำไม
ชม หมอบอกว่าพ่อเป็นมะเร็ง ถ้าเราไม่รักษา อาการของพ่อก็จะทรุดลง แต่ค่ารักษาแต่ละเดือน มันก็ตั้งหลายแสน เราสองคนไม่มีเงินมากพอ เราจะทำยังไงกันดีอะชม พี่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้ว
พี่โบคะ พี่โบจำพี่ชาติได้ไหมคะ
จำได้สิ ทำไมเหรอชม
ชมรู้แล้วค่ะ ว่าเราต้องทำยังไง
ย้อนกลับมานะสองสองหนึ่ง action
เอก ชมขอโทษ แต่ชมไม่มีทางเลือกจริงๆ ชมขอโทษนะเอก
ทำไมอะชม เราไม่มีวิธีอื่นนอกจากวิธีนี้แล้วเหรอ ดาว ทำอะไรของดาวเนี่ย
นี่แก ทำตัวน่าเกลียดไปไหม วันแต่งงานของตัวเองแท้ๆยังจะกล้ากอดผู้ชายคนอื่นกลางงานแต่งของตัวเองอีก
พอได้แล้วดาว
เอกไม่ต้องมาห้ามดาว วันที่ผู้หญิงคนนี้ทิ้งเอก เอกมานั่งร้องไห้กับดาวเอกจำได้ไหม
ทำไมชมต้องทิ้งเอก ใจร้าย ชมไม่รักเอกแล้ว ใจร้าย
ทำไมมานั่งดื่มคนเดียวล่ะเอก นั่นเอกเป็นอะไรร้องไห้ทำไม
ชมจะแต่งงานแล้ว ชมเขาไม่รักเอกแล้ว ทำไมชมต้องทิ้งเอก ชมไม่เคยรักเอกเลยใช่ไหม ถึงทิ้งเอกไปแบบนี้
ใจเย็นๆนะเอกอย่าร้องไห้เลยนะ
คนอย่างคุณไม่มีวันเข้าใจความรู้สึกของผมหรอก
เข้าใจสิ
ใจร้ายหลอกลวงชมไม่รักเอกแล้ว คุณรู้ไหม ว่าผมรักคุณมาก
จริงเหรอเอก เอกรู้ไหม ว่าดาวรักเอกมาโดยตลอด จำไว้นะเอก ถ้าคนมันจะรัก ยังไงเขาก็รัก แต่ถ้าคนมันจะไม่รัก ถ้าเขาจะไป เขาก็ไปอยู่ดี ไปเอก เรากลับกันเถอะ
กลับมาแล้วครับที่รัก คุณเป็นไรเหรอชม ทำไม คุณร้องไห้อ่ะ
ไม่มีอะไรค่ะ เพื่อนเพื่อนมาอวยพรให้ชม ชมก็เลยซึ้มจนน้ำตาไหลค่ะ
ไป เราไปถ่ายรูปที่ฝั่งโน้นกันดีกว่า เชิญพวกคุณสองคนด้วยนะครับ เราจะไปถ่ายรูปด้วยกัน ไปกันเถอะ
ขอตัวก่อนนะคะ
<laughs>